เธอเป็นลูกสาวที่ถูกตราหน้าว่าเป็นตัวภาระมาตลอดชีวิต แต่วันที่แม่จากไป เธอกลับได้มรดกแค่ตุ๊กตาเน่าตัวเดียว ในขณะที่พี่ชายได้คฤหาสน์ทั้งหลัง และไม่มีใครรู้เลยว่า ตุ๊กตาเน่านั้นซ่อนรหัสบัญชีลับต่างประเทศหลักร้อยล้านไว้ ส่วนคฤหาสน์ที่พี่ชายได้ไปกำลังจะถูกยึดเพราะพ่อเอาไปจำนองเล่นพนันจนหมดทางหนี เธอชื่อใบบัวอายุ สี่สิบ ต้นๆ ทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมเล็กๆ เงินเดือนไม่มาก แต่เธอเป็นคนที่กัดฟันสู้แบบไม่เคยขออะไรจากใคร นอกจากขอพื้นที่ยืนในบ้านหลังเดียวที่เธอเกิดมา บ้านนั้นเป็นคฤหาสน์เก่าแก่กลางเมือง มีรั้วสูงประตูเหล็กหนัก และชื่อเสียงของตระกูลวัฒนกุล ที่คนแถวนั้นยังพูดกันว่าเป็นบ้านผู้ดี แต่สำหรับใบบัว บ้านนั้นไม่เคยเป็นบ้านจริง ๆ มันเป็นสถานที่ที่เธอต้องเดินเบาๆ พูดเบาๆ และยิ้มให้ถูกเวลาเพื่อไม่ให้ใครหันมามองว่าเธอไม่สมควรอยู่ตรงนี้ แม่ของเธอชื่อคุณลำดวน ผู้หญิงใจดีที่ป่วยออดออดแอดแอดมาหลายปี ใบบัวเป็นคนพาไปหาหมอ เป็นคนเช็ดตัว เป็นคนทำข้าวต้มตอนดึก เป็นคนที่นั่งเฝ้าหน้าห้องตอนแม่หายใจไม่ทั่วท้อง ส่วนพ่อของเธอชื่อคุณประจวบ เป็นคนที่พูดเสียงดังเก่งกว่าพูดด้วยเหตุผล เขาชอบทำให้บ้านดูเหมือนมีอำนาจ ทั้งที่ความจริงเขาเริ่มไม่มีอะไรเหลือนอกจากภาพลักษณ์ และพี่ชายของเธอชื่อภพ ลูกชายคนโปรด หล่อ แต่งตัวดี พูดจาดีต่อหน้าคนอื่น แต่พอกลับบ้านเขามักมองใบบัวเหมือนฝุ่นที่ติดรองเท้า จุดเริ่มต้นของนรกบนดินอยู่ในวันที่แม่ของใบบัวไม่อยู่แล้ว วันนั้นบ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติ มีญาติญาติเดินเข้าออก มีเสียงกระซิบ มีสายตาที่มองใบบัวเหมือนเธอเป็นคนแปลกหน้า ทั้งที่เธอเป็นคนที่อยู่เฝ้าแม่จนวินาทีสุดท้าย ใบบัวยืนอยู่หน้าห้องรับแขก มือกำชายกระโปรงแน่น เธอได้ยินเสียงพ่อพูดกับญาติผู้ใหญ่ว่า เรื่องมรดกก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับ บ้านหลังนี้ต้องเป็นของภพ เขาเป็นลูกชายเป็นคนสืบสกุล คำว่าสืบสกุลทำให้ใบบัวรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่เงา เธอไม่เคยหวังจะได้คฤหาสน์ไม่เคยหวังจะได้อะไรใหญ่โต เธอแค่อยากได้ความยุติธรรมสักครั้งในชีวิต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตา ในเย็นวันเดียวกัน ทุกคนมารวมตัวกันที่โต๊ะยาวในห้องรับแขก มีทนายความของตระกูลมานั่งด้วย ใบบัวไม่เคยเห็นทนายคนนี้มาก่อน เขาหน้าตาเรียบเฉยเหมือนอ่านกระดาษมากกว่ามองคน ทนายเปิดเอกสารแล้วเริ่มอ่านพินัยกรรมของแม่
คุณลำดวนวัฒนกุลขอจัดสรรมรดกดังนี้ ทรัพย์สินประเภทอสังหาริมทรัพย์ บ้านเลขที่ ให้บุตรชายในภพวัฒนกุล ภพยิ้มบางๆ เหมือนเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว พ่อพยักหน้ารัวๆ เหมือนโล่งใจ ใบบัวนั่งนิ่ง มือเย็นเฉียบ ทนายอ่านต่อ เงินฝากบัญชีในประเทศ จัดสรรตามรายการแนบท้าย และสำหรับบุตรสาว นางสาวใบบัว ได้รับของใช้ส่วนตัวของผู้ให้มรดกหนึ่งชิ้น คือตุ๊กตาผ้าเก่าที่เก็บไว้ในตู้ไม้ข้างเตียง ห้องทั้งห้องเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเสียงหัวเราะเบาๆของญาติคนหนึ่งก็ดังขึ้นเหมือนเขาเผลอ โอ๊ย ได้ตุ๊กตาเน่าเหรอ ใบบัวรู้สึกเหมือนมีอะไรจุกอยู่ตรงคอ เธอไม่อยากร้อง ไม่อยากทำให้ใครเห็นว่าเธอเจ็บ แต่สายตาทุกคู่ทำให้เธอเหมือนถูกบีบให้เล็กลงเรื่อยๆ ภพเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ แล้วพูดเสียงเรียบ แต่คำพูดมันคมเหมือนที่มองไม่เห็น ก็เหมาะแล้วนะใบบัว เธอชอบของเก่าๆอยู่แล้วนี่ พ่อหันมามองลูกสาวอย่างไม่ใส่ใจ เอานะแม่เธอคงตั้งใจแบบนั้น เธอก็อย่าเรื่องมาก บ้านนี้มันต้องมีคนดูแลต่อ ใบบัวอยากถามว่า แล้วที่เธอดูแลแม่มาทั้งหมดล่ะ แต่คำพูดติดอยู่ในคอ เธอรู้ดีว่าถ้าพูดออกไป เธอจะถูกมองว่าโลภ เธอถูกลดคุณค่าทั้งชีวิต เหลือแค่ตุ๊กตาเน่าตัวเดียว แต่ความเจ็บปวดไม่ได้หยุดแค่นั้น คืนเดียวกัน หลังญาติญาติกลับไป พบเดินมาหาใบบัวที่ห้องครัว เธอกำลังล้างจานเงียบๆ เหมือนทำตัวให้กลมกลืนกับบ้านนี้ให้มากที่สุด พบวางกุญแจรถบนโต๊ะ แล้วพูดเหมือนคุยเรื่องอากาศ พรุ่งนี้เธอเก็บของย้ายออกจากห้องเก็บของหลังบ้านได้ไหม ฉันจะให้คนมาปรับเป็นห้องทำงาน ห้องเก็บของหลังบ้าน คือห้องที่ใบบัวอยู่มาตลอดสิบกว่าปี ไม่มีแอร์ มีแต่พัดลมเก่าๆ ฝนตกทีน้ำซึม เธอไม่เคยบ่น เพราะแม่ยังอยู่ เธอคิดว่าแค่ได้อยู่ใกล้แม่ก็พอ ใบบัวหันไปมองพี่ชาย แล้วถามว่า แล้วฉันจะไปอยู่ไหน พบหยักไหล่ เธอทำงานก็เช่าห้องอยู่เองสิ โตแล้วนี่ พ่อเดินเข้ามาพอดี ได้ยินประโยคสุดท้าย เขาไม่พูดปลอบ ไม่พูดถาม เขาแค่เสริมเหมือนตอกตะปู ใช่ เธอจะได้เป็นตัวของตัวเองสักที อยู่บ้านนี้ก็มีแต่คนหาว่าเกาะบ้านกิน คำว่าเกาะบ้านกินทำให้มือใบบัวสั่น น้ำในอ่างกระเด็นเลอะเสื้อ เธออยากบอกว่าเธอซื้อกับข้าว เธอทำงานบ้าน เธอพาแม่ไปหาหมอ เธอเป็นคนอยู่เฝ้าแม่ตอนทุกคนไม่หวัง แต่ไม่มีใครอยากฟัง เธอไม่ได้แค่ถูกลดค่า แต่ยังถูกผลักออกจากชีวิตเดิม เหมือนเธอเป็นภาระที่ต้องรีบจัดการ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ใบบัวเริ่มสงสัยว่าแม่ตั้งใจจริง ๆ หรือเปล่า คืนนั้นใบบัวเดินขึ้นไปที่ห้องแม่ เธอไม่ได้ขึ้นมาหลายวัน เพราะทุกคนหวงห้องเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ตอนนี้บ้านเงียบแล้ว เธอเปิดประตูช้าๆ กลิ่นยาหม่องจางๆ ยังอยู่ ผ้าห่มยังพับเหมือนเดิม ตู้ไม้ข้างเตียงอยู่ตรงนั้น ใบบัวเปิดตู้ เห็นตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งเก่า สีหม่น ตะเข็บบางส่วนรุ่ย เหมือนผ่านมือเด็กมาหลายรุ่น เธอจำได้ว่าแม่รักตุ๊กตาตัวนี้มาก แม่เคยบอกว่าเป็นของที่ได้มาตอนลำบากที่สุดในชีวิต ใบบัวอุ่มตุ๊กตาไว้แนบอก แล้วน้ำตาก็ไหลเงียบๆ แม่ ทำไมแม่ให้หนูแค่นี้ เธอไม่ได้พูดด้วยความโลภ เธอพูดด้วยความน้อยใจ ว่าทำไมความรักของเธอถึงถูกชั่งน้ำหนักด้วยมรดก เธอจะวางตุ๊กตาลง แต่ปลายนิ้วมือสัมผัสได้ถึงอะไรแข็งๆอยู่ข้างใน ไม่ใช่นุ่น ไม่ใช่เศษผ้า มันเหมือนแผ่นพลาสติกบางๆ หรือกระดาษพับแน่น ใบบัวชะงัก หัวใจเต้นแรง เธอลองคลำตรงท้องตุ๊กตา มีรอยเย็บที่ไม่เหมือนเดิม เหมือนมีคนเย็บใหม่ทีหลังอย่างรีบๆ เหตุการณ์ที่ทำให้คืนของใบบัวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะในตุ๊กตาเน่าอาจมีอะไรที่ทุกคนไม่รู้ ใบบัวไม่กล้าฉีกตุ๊กตาทันที เธอกลัวทำลายของของแม่ เธอเลยค่อยๆ ใช้กรรไกรเล็กตัดด้ายตรงรอยเย็บที่ดูใหม่ที่สุด ผ้าถูกแหวกออกนิดเดียว แล้วซองพลาสติกใสก็โผล่มา ภายในมีสมุดเล่มเล็กสีดำกับกระดาษพับสามทบ มือใบบัวสั่นจนแทบถือไม่อยู่ เธอเปิดกระดาษช้าๆ เห็นตัวเลขยาวเป็นแถว และตัวอักษรภาษาอังกฤษบางคำ มีคำว่า Account Code และชื่อธนาคารต่างประเทศที่เธออ่านไม่ออกทั้งหมด ข้างล่างสุดมีลายมือแม่เขียนไว้ชัดเจน ใบบัว ถ้าเธอได้อ่าน แปลว่าแม่ทำสำเร็จแล้ว แม่ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเจ็บต่อหน้าคนอื่น แต่แม่ไม่มีทางเลือก ใบบัวเหมือนโลกหยุดหมุน แม่ หมายความว่าไง เธออ่านต่อ บ้านหลังนี้ แม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไร แม่รู้ว่าเขาไม่เห็นค่าเธอ เลยซ่อนสิ่งที่แม่เก็บไว้ทั้งหมดให้เธอ อย่าไว้ใจใครง่าย ๆ โดยเฉพาะคนที่พูดว่าทำเพื่อครอบครัว ใบบัวทรุดนั่งข้างเตียง น้ำตาไหลไม่หยุด แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความน้อยใจ มันคือความตกใจและความหวาดหวั่น เพราะถ้าสิ่งที่แม่เขียนจริง แปลว่าคฤหาสน์ที่พบได้ไป อาจไม่ใช่รางวัล แต่อาจเป็นกับดัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เธอรู้ว่าเธอคิดถูก
เช้าวันถัดมาใบบัวแกล้งทำตัวปกติ เธอซ่อนสมุดกับกระดาษไว้ในกระเป๋าผ้าด้านในสุด แล้วลงไปทำงานบ้านเหมือนเดิม พบนั่งกินกาแฟในห้องรับแขก เปิดเอกสารกองใหญ่เหมือนเจ้าของบ้านเต็มตัว พอเดินไปเดินมา กระวนกระวายผิดปกติ ใบบัวได้ยินพ่อพูดกับพบเสียงเครียดว่า วันนี้เขาจะมาดูบ้านอีกแล้วนะ ต้องทำให้เรียบร้อย พบขมวดคิ้ว แล้วบอกให้พ่อไปคุยกับเขาเอง เพราะพบไม่อยากเจอพวกนั้น พอเสียงแข็งบอกว่า อย่าพูดแบบนั้น เขาเป็นเจ้าหนี้เรา ถ้าเขาเอาจริง บ้านนี้ก็ไม่เหลือ ใบบัวชะงัก มือที่ถือถาดน้ำเย็นเฉียบ เธอคิดในใจว่า เจ้าหนี้ บ้านนี้มีเจ้าหนี้หรือ เธอเดินเข้าไปวางถาดช้าๆ ทำเหมือนไม่ได้ยิน แต่หูของเธอจับทุกคำ พบพูดเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความไม่พอใจว่า ก็เพราะพ่อเล่นอะไรไม่เข้าเรื่องตั้งนานแล้วไง พ่อหน้าแดงแล้วเถียงว่า ฉันก็ทำเพื่อครอบครัว ถ้าฉันชนะ บ้านนี้จะได้ขยายกิจการ พบหัวเราะหยันแล้วสวนว่า แต่พ่อไม่ชนะไง ใบบัวรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังร้าว เธอเพิ่งรู้ว่าคฤหาสน์ที่เธอถูกกีดกันมาตลอด อาจกำลังจะถูกยึดไปอยู่ดี และคนที่ทำให้มันเกิดขึ้นคือ พ่อของเธอเอง แต่ความเจ็บปวดมันยังไม่ถึงที่สุด ช่วงบ่ายมีผู้ชายสองคนแต่งตัวภูมิฐานมาที่บ้าน พร้อมผู้ช่วยอีกคน เขาพูดสุภาพ แต่สายตาเฉียบเหมือนคนคุมเกม พอรีบออกไปต้อนรับ ยิ้มจนแก้มสั่น แล้วเชิญให้เข้ามา บอกว่านี่คือบ้านของเขาเอง ชายคนนั้นพยักหน้า แล้วบอกว่าเขามาดูสภาพทรัพย์สินตามที่ตกลง พบยืนอยู่ข้างๆ หน้าตาตึง เขาพยายามทำเป็นไม่สนใจ
แต่เหงื่อซึมที่ขมับ ใบบัวยืนหลบอยู่หลังเสา เธอได้ยินคำว่าสัญญาจำนอง ดอกเบี้ย และกำหนดชำระ ชัดเจนทุกคำ ชายคนนั้นพูดว่า ถ้าคุณยังชำระไม่ได้ตามรอบหน้า เราจะดำเนินการตามขั้นตอน และคุณต้องเตรียมย้ายออกภายในกำหนด คำว่าย้ายออกดังก้องในหัวใบบัว เพราะเมื่อคืน พบเพิ่งบอกให้เธอย้ายออกจากห้องของตัวเอง วันนี้กลับมีคนมาบอกให้เจ้าของบ้าน ต้องย้ายออกจากคฤหาสน์ทั้งหลัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ใบบัวรู้ว่าเกมนี้สกปรกกว่าที่คิด หลังคนพวกนั้นกลับไป พบปะทะกับพ่อทันทีในห้องรับแขก เสียงดังจนคนงานในบ้านเงียบกริบ พบผู้เสียงแข็งถามว่า พ่อทำอะไรไว้ ทำไมเขาไม่เคยรู้ว่าบ้านถูกเอาไปจำนอง พ่อสวนกลับว่าจะบอกไปทำไม พบเอาแต่เที่ยว เอาแต่สร้างภาพ และพ่อเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน พบหัวเราะเย็นแล้วถามกลับว่า หาเงินหรือเอาบ้านไปเสี่ยง
พ่อชี้หน้าพูดว่า แกอย่ามาพูดแบบนี้ บ้านนี้ฉันเป็นคนสร้าง ใบบัวยืนฟังอยู่ห่างๆ ใจหนึ่งเธอรู้สึกเวทนา แต่อีกใจหนึ่งเธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมแม่ถึงต้องซ่อนอะไรไว้ให้เธอ เพราะในบ้านหลังนี้ ความรักถูกใช้เป็นข้ออ้าง และความเป็นครอบครัวเป็นเครื่องมือกดคนที่อ่อนแอกว่า การตัดสินใจในใจ เธอจะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกแล้ว คืนนั้นใบบัวออกจากบ้านไปนอนห้องเช่าเล็กๆ ใกล้ที่ทำงาน เธอเอาแค่เสื้อผ้าจำเป็นกับตุ๊กตาผ้าตัวนั้น เธอไม่บอกใคร เพราะเธอไม่อยากให้ใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ห้องเช่าแคบ มีแสงไฟสลัว แต่สำหรับใบบัว มันคือที่ที่เธอหายใจได้เต็มปอดครั้งแรกในรอบหลายปี เธอหยิบสมุดดำออกมาเปิด มันไม่ใช่สมุดธรรมดา มันเป็นสมุดบันทึกบัญชี มีรายการโอนเงิน วันที่ ชื่อย่อบางอย่าง และตัวเลขที่ทำให้เธอแทบวางไม่ลง จำนวนเงินเป็นหลักสิบล้านต่อรายการ ใบบัวกลืนน้ำลาย นี่แม่เก็บไว้ยังไง ในสมุดมีหน้าหนึ่งเขียนว่า บัญชีต่างประเทศ และมีรหัสหลายชุด พร้อมคำเตือน อย่าให้ใครเห็น อย่าใช้ชื่อจริง ติดต่อผ่านผู้ดูแลธนาคารเท่านั้น ใบบัวอ่านแล้วมือเย็น เธอเป็นคนธรรมดา ไม่เคยยุ่งเรื่องธนาคารต่างประเทศ ไม่เคยมีเงินก้อนใหญ่ในชีวิต เธอกลัว กลัวว่าจะเป็นความฝัน กลัวว่าจะเป็นกับดัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝัน เช้าวันรุ่งขึ้น ใบบัวลางงานครึ่งวัน แล้วไปธนาคารใหญ่ในเมือง เธอแต่งตัวเรียบๆ เสื้อเชิ้ตสีซีด กระเป๋าผ้าขาดนิดๆ เธอไม่กล้าหรู เพราะเธอไม่เคยอยู่ในโลกนั้น เธอเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ พนักงานสาวมองเธอจากหัวจรดเท้า ก่อนจะยิ้มแบบสุภาพแต่ห่างเหิน แล้วถามว่าติดต่อเรื่องอะไรคะ ใบบัวพูดเบาๆว่า ฉันอยากติดต่อผู้ดูแลบัญชีต่างประเทศค่ะ มีรหัสของคุณลำดวนวัฒนกุล พนักงานชะงักไปเสี้ยววินาที แล้วถามว่ามีเอกสารยืนยันไหมคะ ใบบัวรีบหยิบกระดาษที่แม่เขียนออกมา มือสั่น เธอรู้สึกเหมือนทุกคนในธนาคารกำลังมอง พนักงานรับไปดู แล้วสีหน้าจริงจังขึ้นทันที เธอไม่ยิ้มแบบเดิมแล้ว เธอลุกขึ้นยืน แล้วบอกว่า รอสักครู่นะคะ ดิฉันขอพาไปห้องรับรองค่ะ ใบบัวเดินตามไป งงและหวาดหวั่น ห้องรับรองเงียบ หรู มีน้ำชา มีขนม พนักงานอีกคนเข้ามา เป็นผู้ชายวัยกลางคน ใส่สูทเรียบ เขานั่งตรงข้าม แล้วพูดช้าๆว่า คุณใบบัวใช่ไหมครับ คุณลำดวนเคยแจ้งไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งคุณมาที่นี่ ให้เราดูแลคุณเป็นพิเศษ ใบบัวใจเต้นแรง แม่เคยมา
ชายคนนั้นพยักหน้าพูดว่า ครับ และบัญชีนี้มีวงเงินตามที่ระบุไว้จริง ใบบัวเหมือนหูอื้อแล้วถามว่า เท่าไหร่คะ เขาหยิบเอกสารขึ้นมาพูดว่า ยอดรวมตามปัจจุบันประมาณ สองร้อย กว่าล้านบาทครับ ขึ้นกับอัตราแลกเปลี่ยนและผลตอบแทน โลกทั้งใบของใบบัวเหมือนหยุดนิ่ง เธอกำชายเสื้อแน่น น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ได้ดีใจแบบคนโลภ เธอดีใจแบบคนที่ถูกเหยียบมาทั้งชีวิต แล้วเพิ่งรู้ว่าแม่เห็นค่าเธอจริงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ความดีใจนั้นกลายเป็นความระวังทันที ชายคนนั้นพูดต่อว่า แต่มีเงื่อนไขครับ คุณลำดวนตั้งไว้ว่า การถอนหรือโอน ต้องผ่านขั้นตอนยืนยันตัวตนหลายชั้น และต้องมีเอกสารรับรองผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งคุณเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ ใบบัวกลืนน้ำลายแล้วพูดว่า แปลว่าไม่มีใครเอาไปได้ เขาตอบว่า ถ้าไม่มีเอกสารจากคุณก็เอาไปไม่ได้ครับ ใบบัวหลับตาเหมือนเพิ่งรอดจากเหวลึก การตัดสินใจในใจใบบัวคือ เธอไม่ใช่คนที่ต้องขอเศษความเมตตาอีกต่อไป เธอมีสิทธิ์ มีอำนาจและมีทางเลือก แต่เธอยังไม่รีบใช้เงิน เธอรู้ดีว่าเงินก้อนใหญ่ทำให้คนเปลี่ยน และในบ้านวัฒนากุล คนพร้อมจะเปลี่ยนเป็นศัตรูได้ในพริบตา ใบบัวกลับห้องเช่าแล้วคิดทั้งคืน เธอไม่ได้อยากเอาคืนแบบทำให้ใครพัง เธอแค่อยากให้ความจริงปรากฏ และให้คนที่เคยเหยียบเธอ รู้สึกอับอายกับสิ่งที่ตัวเองทำ แผนของใบบัวเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เธอจะปล่อยให้พ่อกับภพเชื่อว่าเธอจนเหมือนเดิม ก่อนจะเปิดเผยความจริงในเวลาที่เหมาะสม สองวันต่อมา ภพโทรหาใบบัวด้วยเสียงรีบและตึง แล้วพูดว่า ใบบัว เธออยู่ไหน ใบบัวตอบนิ่ง ๆ ว่า อยู่ที่พักใกล้ที่ทำงาน ภพเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดเหมือนพยายามใจดีว่า กลับมาบ้านหน่อยได้ไหม เราต้องคุยกัน ใบบัวรู้ทันแล้วถามว่า คุยเรื่องอะไร ภพถอนหายใจแล้วพูดว่า เรื่องบ้านมันมีปัญหา พ่อเขาเครียดมาก ใบบัวเกือบหัวเราะออกมา นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ภพพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงเหมือนขอ เธอถามกลับว่า แล้วเกี่ยวอะไรกับฉัน ภพเสียงแข็งขึ้นนิดแล้วพูดว่า เธอก็เป็นคนในบ้านนะ ใบบัว อย่าทำตัวเหมือนไม่เกี่ยว ใบบัวนิ่งแล้วตอบช้าๆว่า ตอนแบ่งมรดก พี่บอกว่าฉันเหมาะกับตุ๊กตาเก่าๆ ตอนให้ฉันย้ายออก พี่บอกให้ฉันไปเช่าห้องเอง ตอนนี้พี่จะให้ฉันกลับมาในฐานะอะไร ภพเงียบสนิท ใบบัวพูดต่อว่า ถ้าจะคุยก็คุยได้ แต่ขอให้คุยต่อหน้าคนกลาง ฉันไม่อยากมีปัญหา ภพกัดฟันแล้วพูดว่า ได้ พรุ่งนี้มา
วันรุ่งขึ้นใบบัวกลับไปคฤหาสน์เธอแต่งตัวเรียบเหมือนเดิม แต่ในกระเป๋ามีสำเนาเอกสารรับรองผู้รับประโยชน์ และบันทึกของแม่ เธอไม่ได้จะอวด เธอจะใช้มันเป็นเกราะ ในห้องรับแขก พ่อหน้าซีดกว่าเดิม ภพเดินไปเดินมาเหมือนคนจนมุม พ่อพูดทันทีที่เห็นใบบัว กลับมาทำไม เธอจะมาซ้ำเติมฉันหรอ ใบบัวมองพ่อ ฉันมาเพราะพี่ภพโทรเรียก ภพรีบพูดแทรก ใบบัว เราต้องช่วยกัน บ้านนี้กำลังจะมีปัญหาใหญ่ ใบบัวทำหน้านิ่ง แล้วถาม แล้วพี่อยากให้ฉันช่วยยังไง พ่อถอนหายใจแรง เธอ เธอมีอะไรที่แม่ให้ไว้มากกว่านี้ไหม เงินสด ทอง เอกสารอะไร แม่อาจซ่อนเงินไว้ ใบบัวรู้สึกเหมือนโดนตบด้วยคำพูด ทั้งที่ไม่มีการปะทะทางกาย แก่นแท้ของพ่อ เขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของลูก เขาคิดถึงเงิน ใบบัวตอบเรียบ แม่ให้ฉันตุ๊กตาผ้าตัวเดียวค่ะ ภพชะงัก ตุ๊กตา แล้วมันอยู่ไหน ใบบัวจับกระเป๋าแน่น อยู่กับฉัน พ่อเอนตัวมาข้างหน้า เอามาให้ฉันดู ใบบัวสบตาพ่อ ทำไมคะ พ่อเสียงดังขึ้น ก็ฉันเป็นพ่อ ของในบ้านนี้ฉันต้องรู้ ใบบัวสูดลมหายใจ ของที่แม่ให้ฉันในพินัยกรรม เป็นของฉันค่ะ ภพเริ่มไม่พอใจ ใบบัว อย่าดื้อ ตอนนี้บ้านจะถูกยึด เธอยังจะห่วงตุ๊กตาเน่าอีกเหรอ คำว่าตุ๊กตาเน่าทำให้ใบบัวใจแข็งขึ้นทันที ก่อนพายุจะลง ใบบัวกำลังจะพูดประโยคที่เปลี่ยนสถานะของเธอในบ้านนี้ตลอดกาล ใบบัววางกระเป๋าลงบนโต๊ะ แล้วพูดชัดถ้อยชัดคำ พี่ภพ ถ้าบ้านนี้จะถูกยึดจริง ๆ พี่ควรรู้ไว้ ว่าต่อให้ฉันเอาตุ๊กตามาให้ดู มันก็ช่วยบ้านนี้ไม่ได้ ถ้าพ่อยังไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองทำอะไรไว้ พ่อหน้าตึง เธอหมายความว่าไง ใบบัวหยิบเอกสารสำเนาออกมาชุดหนึ่ง แต่ยังไม่เปิดเผยทั้งหมด เธอวางลงตรงหน้า แล้วพูดช้าๆ แม่ไม่ได้ให้ฉันแค่ตุ๊กตา แม่ให้ทางรอดของฉันไว้ แต่แม่ไม่ได้ให้ทางรอดของพ่อกับพี่ ภพตาโต เธอพูดอะไร ใบบัว ใบบัวมองพี่ชาย พี่เคยบอกว่าฉันเป็นภาระ วันนี้ฉันอยากให้พี่จำไว้ ภาระที่แท้จริง คือคนที่เอาบ้านไปจำนอง แล้วโยนปัญหาให้คนอื่น พ่อเดือด เธอพูดจาไม่ดี ใบบัวน้ำเสียงนิ่ง แต่หนักแน่น ฉันพูดความจริงค่ะ ภพพยายามควบคุมสถานการณ์ โอเค โอเค งั้นเธอมีเงินใช่ไหม เธอช่วยจ่ายหนี้ก่อน เดี๋ยวพี่ พี่จะให้เธออยู่บ้านต่อก็ได้ ประโยคนี้ทำให้ใบบัวรู้สึกขมในอก เพราะความเมตตาของภพมีราคา ใบบัวตอบ ฉันช่วยได้ค่ะ แต่ฉันมีเงื่อนไข พ่อรีบพูด เงื่อนไขอะไร
ใบบัวมองหน้าทั้งสองคนแล้วบอกว่า บ้านหลังนี้ต้องตรวจสอบเอกสารทั้งหมดต่อหน้าทนายอิสระที่เธอเลือก ถ้ามีการจำนองหรือหนี้สิน ภพต้องรับรู้และรับผิดชอบในฐานะเจ้าของบ้านตามพินัยกรรม ไม่ใช่โยนให้เธอคนเดียว เธอจะช่วยเท่าที่จำเป็นเพื่อหยุดการถูกยึด แต่หลังจากนั้น เธอจะไม่ยอมให้ใครใช้ชื่อเธอไปทำอะไรอีก ภพกัดฟันถามว่า เธอคิดว่าตัวเองเป็นใครมาตั้งเงื่อนไข ใบบัวตอบทันทีว่า เธอเป็นคนที่แม่เลือกคำว่าแม่เลือกทำให้พ่อเงียบไป พบนิ่งไปเหมือนโดนกระแทกกลางอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา พบเริ่มเผยด้านที่แท้จริง พบยื่นมือมาจะคว้ากระเป๋าของใบบัวและพูดว่า เอาตุ๊กตามา ฉันจะดูเอง ใบบัวถอยหลัง แล้วบอกว่า อย่ามายุ่ง พบพูดเสียงดังว่า เธอจะซ่อนอะไร ทำไมต้องหวง ใบบัวจ้องตาและพูดว่า เพราะพี่ไม่เคยเห็นฉันเป็นคนในบ้านนี้ พี่เห็นฉันแค่คนใช้ พ่อรีบตัดบทว่า พอได้แล้ว ถ้าเธอมีเงินจริงก็เอามาช่วย อย่ามาพูดมาก ใบบัวหัวเราะเบาๆแบบคนเหนื่อย แล้วพูดว่า นี่แหละเหตุผลที่แม่ต้องซ่อนทุกอย่าง เธอบอกว่าเธอจะติดต่อทนายที่เธอไว้ใจ แล้วนัดวันตรวจเอกสาร ถ้าพ่อกับพี่ไม่ยอม ก็จบ เธอจะกลับไปใช้ชีวิตของเธอ พบหน้าตึงถามว่า เธอจะทิ้งบ้านนี้จริงๆหรอ ใบบัวตอบว่า บ้านนี้ไม่เคยเป็นของเธออยู่แล้ว เกมเริ่มพลิก เพราะคนที่เคยถูกกดกลับเป็นคนที่เลือกได้แล้ว ไม่กี่วันต่อมา ทนายอิสระเข้ามาตรวจเอกสาร และพบความจริงชัดเจนว่า บ้านถูกนำไปทำสัญญาจำนองด้วยวงเงินมหาศาล และมีเงื่อนไขดอกเบี้ยที่โหดมาก จนแทบไม่มีทางใช้คืนทันเวลา ถ้าไม่มีเงินก้อนใหญ่ พบหน้าซีด เขาหันไปมองพ่อเหมือนเพิ่งรู้จักคนคนนี้ พ่อพยายามแก้ตัวว่า เขาก็คิดว่าจะหมุนทัน เขาไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ทนายพูดเรียบๆว่า ตอนนี้ทางเลือกมีไม่มาก ถ้าไม่ชำระตามกำหนด ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามสัญญา พบหันมามองใบบัวแล้วถามว่า เธอช่วยได้ใช่ไหม ใบบัวตอบว่า ช่วยได้ แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่เธอบอก พบกัดฟัน แต่สุดท้ายก็พยักหน้า เพราะเขาไม่มีทางเลือก ก่อนบทลงโทษจะเริ่ม ใบบัวไม่ได้แค่จะช่วย เธอจะทำให้ทุกคนเห็นความจริงว่า ใครกันแน่ที่เป็นภาระ ใบบัวติดต่อธนาคารตามขั้นตอน ใช้สิทธิ์ของผู้รับผลประโยชน์ ถอนเงินบางส่วนอย่างถูกต้องตามระบบ เพื่อชำระหนี้ก้อนที่จำเป็น ให้หยุดกระบวนการยึดบ้านชั่วคราว แต่เธอไม่ได้โอนเข้าบัญชีพ่อ ไม่ได้ให้พ่อจับเงินแม้แต่บาทเดียว ทุกอย่างผ่านทนาย ผ่านเอกสาร ผ่านการยืนยันตัวตนอย่างรัดกุม
พ่อเริ่มไม่พอใจ เขาถามว่าทำไมต้องยุ่งยาก เธอไม่ไว้ใจพ่อหรอ ใบบัวตอบเรียบว่า ใช่ค่ะ ฉันไม่ไว้ใจ คำพูดนั้นทำให้พ่อหน้าชา แต่เขาเถียงไม่ได้ เพราะหลักฐานอยู่ตรงหน้า หลังชำระหนี้รับสำคัญได้ บ้านรอดจากการถูกยึดในทันที พบเหมือนหายใจได้อีกครั้ง แต่แทนที่จะขอบคุณใบบัว เขากลับเริ่มคิดว่าเธอมีเงิน และนั่นทำให้ความโลภของเขาค่อยๆโผล่ คืนหนึ่ง พบมาหาใบบัวที่ห้องรับแขก เขาพูดเสียงนุ่มผิดปกติว่า ใบบัว พี่ขอโทษเรื่องที่ผ่านมา พี่อาจพูดไม่ดีไป
ใบบัวมองหน้าเขา เธอไม่ตอบทันที เพราะเธอรู้ว่าคำขอโทษที่มาช้า มักมีเงื่อนไขแอบแฝง พบนั่งลงใกล้ๆ แล้วบอกว่า พี่คิดว่าเราควรทำธุรกิจร่วมกัน บ้านหลังนี้ทำเป็นโฮมสเตย์หรูได้ เธอมีเงินทุน พี่มีชื่อเสียง เราจะรวยด้วยกัน ใบบัวหัวเราะในใจ คำว่ารวยด้วยกัน คำนี้เคยไม่มีเธออยู่ในสมการ ใบบัวตอบว่า พี่อยากทำก็ทำได้ค่ะ บ้านเป็นของพี่ตามพินัยกรรม พบรีบพูดว่า แต่เงินทุนไง เธอช่วยหน่อย ถือว่าเราคืนดีกัน ใบบัวมองตรงแล้วบอกว่า พี่ภพ เงินที่แม่ให้ฉัน แม่ให้เพื่อให้ฉันมีชีวิตที่ไม่ต้องกุมหัวให้ใคร ไม่ใช่เพื่อให้ฉันเอาไปเสี่ยงแทนคนอื่น สีหน้าภพเปลี่ยนทันทีจากนุ่มเป็นแข็ง เขาถามว่า เธอจะเห็นแก่ตัวแบบนี้หรอ ใบบัวตอบว่า ฉันแค่เห็นแก่ความถูกต้องค่ะ เมื่อคนเคยดูถูกเริ่มขอความช่วยเหลือ เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนดีเสมอไป เขาแค่เปลี่ยนวิธีเอาเปรียบ พบเริ่มใช้วิธีใหม่ เขาไปพูดกับญาติญาติๆว่า ใบบัวได้ทรัพย์สินลับจากแม่ และทำให้ครอบครัวแตกแยก ข่าวลือกระจายเร็วเหมือนไฟลาม วันหนึ่ง ใบบัวเดินกลับบ้าน เจอญาติผู้หญิงคนหนึ่งยืนรอในห้องรับแขก พอเห็นใบบัว เธอพูดทันทีด้วยน้ำเสียงไม่มิตรว่า ใบบัว คุณได้อะไรจากแม่คุณจริง ๆ ใช่ไหม ทำไมไม่แบ่งให้พี่ชาย คุณเห็นแก่ตัวนะ ใบบัวนิ่งแล้วบอกว่า ฉันไม่ได้เอาอะไรของพี่ภพค่ะ ญาติคนนั้นพูดเสียงดังว่า อย่ามาทำเป็นใสซื่อ บ้านนี้ถ้าไม่มีภพ ใครจะดูแลตระกูล ใบบัวหันไปมองภพที่ยืนอยู่มุมห้อง เขาหลบตาแต่ยิ้มมุมปากเหมือนสะใจ ใบบัวเข้าใจทันทีว่านี่คือการกดดันให้เธอยอมแบ่งเงิน โดยใช้สังคมครอบครัวเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่แค่ถูกดูถูก แต่ถูกป้ายสีให้เป็นคนเลว ทั้งที่เธอเป็นคนช่วยบ้านไว้ แต่คนชั่วไม่มีวันหนีกรรม และใบบัวรู้ว่าเวลาเปิดโปงมาถึงแล้ว ใบบัวหันไปหาทนายอิสระที่เธอเชิญมาพอดีในวันนั้น เธอพูดเสียงนิ่ง แต่ดังพอให้ทุกคนได้ยินว่า ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าแม่ให้ฉันอะไร ฉันจะให้ดู แต่ขอให้ดูพร้อมกัน และฟังให้จบ
ภพหันขวับแล้วถามว่า เธอจะทำอะไร ใบบัวไม่ตอบ เธอหยิบสมุดดำออกมาจากกระเป๋า วางบนโต๊ะกลางห้อง แล้ววางกระดาษลายมือแม่ไว้ข้างกัน แม่ซ่อนบัญชีต่างประเทศไว้ในตุ๊กตาผ้า และระบุชื่อผู้รับประโยชน์เป็นใบบัวคนเดียว ญาติญาติอ้าปากค้าง เสียงซุบซิบดังขึ้นทันที ภพหน้าเปลี่ยนสีแล้วพูดว่า เธอบ้าไปแล้ว เอามาพูดทำไม ใบบัวสบตาเขาแล้วพูดว่า เพราะพี่ทำให้ฉันไม่มีทางเลือก พี่ปล่อยข่าวให้คนมารุมกดฉัน วันนี้ฉันจะให้ทุกคนรู้ว่าแม่เลือกฉัน เพราะแม่รู้ว่าบ้านนี้ใครเป็นคนทำให้พัง พ่อสะดุ้ง ใบบัวหันไปมองพ่อและพูดว่า แม่เขียนไว้ชัด ว่าอย่าไว้ใจคนที่พูดว่าทำเพื่อครอบครัว แล้วเอาทรัพย์สินไปเสี่ยง ทนายอิสระพูดเสริมว่า เอกสารนี้ยืนยันได้ และการทำธุรกรรมที่คุณใบบัวทำเป็นไปตามสิทธิ์ของเธอทุกอย่าง ภพพยายามยิ้มและพูดว่า งั้นก็ยิ่งดี เราเป็นครอบครัว เธอก็แบ่งสิ ใบบัวตอบทันทีว่า ไม่ค่ะคำว่าไม่สั้นๆ แต่เหมือนฟ้าผ่ากลางห้อง ใบบัวพูดต่อว่า ฉันช่วยชำระหนี้เพื่อหยุดการยึดบ้าน เพราะฉันไม่อยากให้แม่เสียใจ แต่หลังจากนี้พี่ภพต้องรับผิดชอบบ้านของพี่เอง และพ่อต้องรับผิดชอบสิ่งที่พ่อทำ พ่อเสียงสั่นและพูดว่า เธอจะทิ้งพ่อเหรอ ใบบัวน้ำตาคลอ แต่เสียงมั่นคงและพูดว่า ฉันไม่ได้ทิ้งพ่อค่ะ ฉันแค่ไม่ยอมให้พ่อใช้ฉันเป็นทางหนีอีกแล้ว ความจริงถูกเปิดเผยต่อหน้าคนที่เคยกล่าวหาใบบัว ย่าผู้หญิงคนนั้นหน้าเสีย แล้วถามว่า แล้วบ้านถูกจำนองจริงหรอ ทนายพยักหน้าแล้วพูดว่า จริง และมีเอกสารชัดเจนว่าใครเป็นผู้ลงนาม สายตาทุกคู่หันไปที่พ่อของใบบัว พ่อหน้าซีดเผือด พยายามพูดแก้ตัวว่า ฉันก็ทำเพื่อทุกคน แต่คราวนี้ไม่มีใครปรบมือให้ ไม่มีใครเชื่อคำว่าเพื่อทุกคนอีกแล้ว ภพเองก็โดนแรงสะท้อนกลับทันที เพราะเขาได้คฤหาสน์ไปเต็มๆ แต่กลับเป็นคฤหาสน์ที่เกือบถูกยึด และเขาไม่เคยตรวจสอบ ไม่เคยรับผิดชอบ เอาแต่กดคนอื่น ญาติบางคนเริ่มพูดเบาๆ แต่ชัดพอให้ได้ยินว่า ภพก็รู้เรื่องบ้านแค่ไหนกัน ทำไมปล่อยให้ใบบัวเป็นคนช่วย แล้วที่พูดว่าใบบัวเห็นแก่ตัวมันยังไง ภพหน้าแดง เขาพูดเสียงดังว่า พวกคุณอย่ามาพูดแบบนี้นะ ผมเป็นเจ้าของบ้าน ใบบัวมองเขานิ่งๆ แล้วพูดว่า เจ้าของบ้านไม่ได้แปลว่าเจ้าของความถูกต้องค่ะ
หลังวันนั้นใบบัวทำสิ่งสุดท้ายเพื่อปิดเกมอย่างสง่างาม เธอให้ทนายร่างข้อตกลงชัดเจนว่า เงินที่เธอช่วยชำระหนี้เป็นเงินช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไข เพื่อหยุดสถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่ใช่การรับภาระหนี้ทั้งหมดแทนเจ้าของบ้าน และห้ามใครนำชื่อเธอไปเกี่ยวข้องกับสัญญาใด ๆ อีก ภพพยายามค้านแต่ทำไม่ได้ เพราะถ้าเขาไม่เซ็น บ้านก็กลับไปเสี่ยงถูกยึดอีก พ่อเองก็ถูกบีบให้ยอมรับความจริงต่อหน้าญาติๆว่าเขาเป็นคนสร้างปัญหา และต้องลดบทบาทในเรื่องการเงินทั้งหมด ความยุติธรรมไม่ได้มาในรูปการตะโกน แต่มาในรูปเอกสาร และความจริงที่ทุกคนเห็นพร้อมกัน บทลงโทษที่สะใจที่สุดสำหรับคนที่ชอบใช้อำนาจในบ้าน คือเมื่ออำนาจนั้นถูกเปลี่ยนมือไปอยู่กับคนที่เขาเคยดูถูก สุดท้ายใบบัวไม่กลับไปอยู่คฤหาสน์ เธอเลือกใช้เงินส่วนหนึ่งซื้อบ้านหลังเล็กๆ เงียบๆ ใกล้ที่ทำงาน ตกแต่งเรียบง่าย มีห้องนั่งเล่นที่มีแสงแดดส่องถึง เธอเอาตุ๊กตาผ้าตัวนั้นวางบนชั้นไม้เล็กๆ เหมือนวางหัวใจของแม่ไว้ในบ้านใหม่ เธอยังส่งเงินช่วยพ่อเป็นรายเดือนในจำนวนพอเหมาะ เพื่อให้พ่ออยู่ได้ ไม่ใช่เพื่อให้พ่อเสี่ยงได้ และทุกครั้งเป็นการโอนผ่านระบบที่โปร่งใส มีหลักฐานชัดเจน ภพอยู่กับคฤหาสน์ที่ยังสวยหรู แต่เต็มไปด้วยภาระที่เขาต้องรับผิดชอบเอง เขาต้องลดภาพลักษณ์หรูๆ ต้องขายของบางอย่าง ต้องหยุดใช้เงินเกินตัว และต้องเจอกับสายตาญาติๆที่ไม่เชื่อคำพูดเขาอีกแล้ว ส่วนพ่อจากคนที่เคยพูดเสียงดังที่สุดในบ้าน กลายเป็นคนที่พูดเบาลง เพราะเขารู้แล้วว่าเสียงดังไม่ได้ทำให้ถูกต้อง คืนหนึ่งใบบัวนั่งมองตุ๊กตาผ้า แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ เหมือนเล่าให้แม่ฟัง แม่ไม่ได้ให้หนูแค่เงิน แม่ให้หนูศักดิ์ศรี ข้อคิดของเรื่องนี้มันชัดเจนจนเจ็บใจแทนใบบัว บางครอบครัวไม่ได้ทำร้ายกันด้วยมือ แต่ทำร้ายกันด้วยคำพูด ด้วยการเลือกปฏิบัติ และด้วยการเอาความเป็นครอบครัวมาเป็นข้ออ้าง และวันที่ความจริงเปิดเผย คนที่เคยดูถูกคนอื่น จะอับอายกับสิ่งที่ตัวเองทำเอง โดยไม่ต้องมีใครพูดจาไม่ดีใส่เขาเลย